สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ ก็เจอกันกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางหุ้น3รัฐนะคะ วันอังคารที่ 2 พฤศจิกายน เมื่อวานวันที่ 1 วันจันทร์นะคะ ผลออกนะ รัสเซีย 14435 พี่น้องให้เด่น 1 กับเด่น 0 1 ไปอยู่หลักร้อยนะคะ เมื่อวานนี้รัสเซียก็หลุดไปเมื่อวานพี่น้องลองสูตรใหม่นะคะ ลองให้แบบนี้ดู อังกฤษ ออก 86205 อันนี้ก็ 8 ก็ไปอยู่หลักร้อยนะ8ไปอยู่หลักร้อยอีก ก็พลาดไปนะคะสำหรับ ตัวเด่นนะ ทีนี้เยอรมัน 62952 อันนี้ก็ หลุดไปนะคะ เมื่อวานหลุดทั้ง 3 รัฐเลย พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย หุ้น 3 รัฐพี่น้องยังจับจุดไม่ได้เลยช่วงนี้รู้สึกว่า จับจุดยังไม่นิ่งเลยนะคะ และเมื่อวานลองสูตรใหม่ด้วยแบบนี้ ก็ ปกติพี่น้องให้เม็ดเดียวเนาะทีนี้ลองให้แบบนี้ก็ ไม่ปัง ก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะสำหรับ3รัฐ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่น้องให้เม็ดเดียวเหมือนเดิมค่ะ วันนี้พี่น้องให้เม็ดเดียวเหมือนเดิม ให้เด่นที่ เปลี่ยนสีก่อน ให้เด่นที่6นะคะ จับคู่ ชุดวินนะ พี่น้องทำชุดวินให้นะคะทำชุดวินให้ วิน 6 2 3 7 1 4ค่ะ6 2 3 7 1 4นะคะ อันนี้ ให้วินนะคะ ใครจะไปจับหมุนวินก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้พี่น้องเลือกให้ก็จะมี 6 1 6 1 6 2 6 3 2 4นะคะ แล้วก็ 1 4 1 7 3 7แล้วก็2 7นะคะ นี่ อันนี้คือพี่น้องจับให้ คู่เท่านี้นะคะ หรือใครจะรูดก็รูดได้เลยนะ รูด6นะคะ เม็ดเดียวกันพลาดนะ บางที อันเนี้ย กันพลาดนะคะ แต่ว่าชุดวินพี่น้องลองจับให้ 6 2 3 7 1 4นะ ส่วนคู่จับชุดวินพี่น้องจับให้ตามนี้ หรือใครจะเอาวินไปหมุนนะคะ วินไปหมุนทุกตัวก็จะได้10คู่นะคะ ได้10คู่ไปกลับก็20ไม่ใช่สิ ได้15นะคะไปกลับก็30ไปกลับก็30นะคะใครจะเล่นชุดวินหรือรูดนะรูดก็ รูด6นะหรือใครจะจัดตามที่พี่น้องเลือกให้วัดดวงก็ลองดูได้นะ61 62 63 6 24 14 17 37แล้วก็27นะคะวันนี้ สำหรับ3รัฐพี่น้องก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังนะคะวันนี้ ถ้าชอบก็ จัดนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะดูเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินดูเพื่อเป็นกำลังใจก็ได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ